ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าคนดวงดีมีโชคในวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามลำดับนี้จะเป็นใครกันบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ อาจารย์รักษ์ก็ขอกำลังใจจากทุกท่าน ส่งกำลังใจมาให้กันนิดนึงนะ ช่วยแชร์ให้ ส่งรูปหัวใจมาให้ด้วยค่ะ เมื่อส่งกันแล้วมาดูกันค่ะ ว่าในสามลำดับจะเป็นใครบ้าง มาถึงลำดับที่หนึ่งกันเลยนะคะ ตรงนี้ต้องยกให้กับคนที่เกิดวันจันทร์เลยค่ะ เพราะว่าจะเด่นในเรื่องของโชคลาภ มีเกณฑ์ได้เป็นเศรษฐีใหญ่ แล้วช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดวันนี้ฝันแม่นค่ะ สำหรับเครื่องประดับที่เราจะใช้เสริมดวงนะคะ ก็ให้เป็นเครื่องประดับที่เป็นสีดำหรือเป็นเพชรก็ได้นะคะ ส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะให้โชคลาภคุณก็จะมีนางตะเคียน มีปู่ศรีสุโธ เวลาเราจะทำบุญเสริมดวงนะคะ ก็ให้ทำบุญด้วยอุปกรณ์เครื่องครัว หรืออาจจะเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าก็ได้ แล้วเวลาเราจะซื้อนะคะ ในวันนั้นให้ซื้อกับคนที่มีผิวคล้ำหรือคนแก่ สถานที่ซื้อค่ะ ให้เป็นวัดโบราณหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ข้อสำคัญในวันนั้นเสื้อผ้าโทนสีแดงห้ามใส่ ลำดับที่สองของคนดวงดีมีโชคค่ะ ยกให้ไปเลยค่ะ ใครเกิดวันเสาร์ เรียกว่าได้เฮได้ฮาได้หน้าบานกันเลยนะคะ ช่วงนี้ดวงเศรษฐีจับค่ะ ให้ได้รับเงินรับทอง เรียกกันว่าเงินไหลมากองทองไหลมา ได้ดีอกดีใจกันขนาดใหญ่เลยนะคะ เวลาไปวัดไปวาอย่าลืมนะคะ ไปไหว้พระไปจุดธูปเสี่ยงทาย สำหรับเครื่องประดับเสริมดวงของคุณในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีคริสตัลมีเพชร แล้วถ้าเราจะสักการะบูชานะคะ ให้บูชาหลวงปู่สวง หรือนางไม้นางตะเคียน การทำบุญเสริมดวงค่ะนะคะ ให้ช่วยเหลืองานอุปสมบทหมู่นะคะ หรือเคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคเนี่ย ถ้าจะซื้อให้ซื้อกับคนพิการ ซื้อกับคนท้อง หรือซื้อกับคนที่อายุอ่อนเยาว์ สถานที่ซื้อค่ะ จะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาล หรือหน้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ วันนั้นนะคะ เสื้อผ้าในโทนที่ออกสีเขียวงดใส่โดยเด็ดขาด สำหรับลำดับที่สามค่ะ ของคนดวงดีมีโชคในครั้งนี้ ยกให้กับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ เรียกว่าดวงเศรษฐีวิ่งมาหาเลยนะ โชคลาภวิ่งเข้ามาได้รับเงินก้อนใหญ่ ถ้าจะทำบุญนะคะ ช่วงนี้ให้หมั่นทำทานบ่อยๆจะดี แล้วเบอร์โทรศัพท์ให้โชคคุณค่ะนะคะ ไปทำบุญที่ไหนก็อย่าลืมนะ ไปล้วงไหด้วย สำหรับเครื่องประดับเสริมดวงนะคะ ก็จะเป็นพวกเครื่องเงิน สักการะบูชานะคะ ก็จะเป็นพวกปู่นาคาย่านาคี ถ้าทำบุญเสริมดวงนะ สมทบทุนในเรื่องของการสร้างพระก็ได้ค่ะ หรือทุนการศึกษาก็ได้ ซื้อกับคนผิวขาวรูปร่างท้วมดูใจดีนะ สถานที่ซื้อค่ะ ก็จะมีร้านอาหาร มีปั๊มน้ำมัน วันนั้นเสื้อผ้าโทนสีน้ำตาลหรือสีเทาเข้มห้ามใส่ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับคนที่เกิดวันจันทร์วันเสาร์แล้วก็วันศุกร์ด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นคนดวงดีมีโชคในครั้งนี้ ท่านอื่นค่ะหมั่นทำบุญเข้าไว้หมั่นให้ทานบ่อยๆ แล้วจะได้อานิสงส์อาจจะมีโชคลาภบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ยังมีเงินมีทองเข้ามา มาพบกันใหม่ค่ะกับคนดวงดีมีโชคในครั้งต่อไป ครั้งนี้อาจารย์รักษ์ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ